สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ จะ say goodbye bye bye บ้านพัทยาแล้วนะคะ ไม่ goodbye ค่ะ แค่ bye bye นะคะ เดี๋ยวก็จะกลับมาใหม่ วันนี้เราก็จะได้อพยพกันแล้ว นี่ค่ะ ก็ bye bye บ้านพัทยาเนาะจะจำเป็นต้องกลับไป ทำภารกิจ ที่ชื่นรักรีสอร์ท อยู่กันดีๆนะ สองพ่อหน่อเนี่ยอย่าห้ามทะเลาะกันนะ รักกันรักกันนะ รู้เปล่า อืม เราเป็นตุ๊กตาเนาะ เราก็ต้องรักกันเนาะ รักกันให้คนมันอายเลยค่ะ นะ บ๊ายบาย บ้านพัทยา แพมแพม <laughs> อพยพค่ะ อพยพ ให้ดูนะคะ อพยพ แพ็คเรียบร้อย ขนมากองไว้ตรงนี้ พร้อมที่จะขนขึ้นรถ ค่ะ ชีวิตก็อย่างนี้แหละ ถ้ายังมีแรงเดินได้ ก็ต้องก้าวต่อไป ใช่ไหมคะ นี่แหละคือ ชีวิตมนุษย์เรา มนุษย์เรา มนุษย์เรา <laughs> หากยังมีแรงเดิน หากยังมีแรงเดินได้ ก็ต้องก้าวต่อไป ไม่มีอะไรมากหรอก เบิ่งเอาโลด สมบัติพระสถาน <laughs> เดี๋ยวก็จะเคลื่อนย้ายกันเข้ากทม จะก็ทำธุระที่กทม กทมวันหนึ่งเนาะ เสร็จแล้วก็อพยพต่อไปที่บ้านเขาใหญ่ เดี๋ยวก็เสบียงมาแล้ว เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม ล่ำลา บ๊ายบาย สระว่ายน้ำ คงคิดถึงนะเนี่ย กว่าจะได้มาอีก อีกนานแค่ไหนหนอ เนาะ บ๊ายบาย บอกยังไม่เก็บเลยเสือ เดี๋ยวมาใหม่นะ ปีหน้ามกราจะมาใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย ห้องที่สอง บ๊ายบาย ห้องครัว สัมภาระกองไว้เต็มโต๊ะ เดี๋ยวก็ขนขึ้นรถเนาะ แล้วก็ ห้องนี้ก็ไม่ได้เข้ามานอน มาตั้งหลายวัน ก็ไม่ได้เข้ามา จะอบตัวก็ไม่ได้อบ ชีวิต เดี๋ยวกลับมาใหม่เดี๋ยวกลับมาใหม่เนาะเดี๋ยวกลับมาใหม่โอ้ยทำไมผ้าย่น เดี๋ยวกลับมาใหม่นะคะ ปีหน้าเจอกันใหม่นะคะ คุณบ้านค่ะ มองหน้าต่างข้างบ้าน <laughs> มาค่ะเสบียงง่ายๆก่อนออกเดินทาง สปาเกตตี้ ก็จะคิดถึงนะ นี่แหละชีวิต มีที่ต้องดูแลหลายที่หลายทาง ก็จะห่วงหน้าพะวงหลัง สวัสดีมีความสุขทุกท่านนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ